สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเลาะทรงเบิงก็ พาฟังเกี่ยวกับยาตำรายารักษาโรคหืด ริดสีดวงนะครับมองข้อแล้วก็โรคหลอดวงเล็บด้วยโรคหลอดลมโป่งพองนะครับตำราที่สองนะครับก็มีดังนี้ครับก็คือโกศสอหนึ่งส่วนนะครับโกดก้านพร้าวหนึ่งส่วนนะครับรากไคล้เครือหนึ่งส่วนนะครับกระวานหนึ่งส่วนลูกเอ็นหนึ่งส่วน แล้วก็ลูกจันหนึ่งส่วนอบเชยหนึ่งส่วน สมุนแว้งหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ สะค้านหนึ่งส่วนเกสรบุญนาคหนึ่งส่วน น้ำประสาททองหนึ่งส่วนเทียนทั้งห้าหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ สัตบุตรเทศหนึ่งส่วนก้านภูหนึ่งส่วนเกลือสินเทาหนึ่งส่วนว่านน้ำสองส่วน ขิงสามส่วนมหาหิงสี่ส่วนเจตมูลเพลิง ห้าส่วนดีปีสิบส่วนพริกไทยอ่อน นะครับยี่สิบแปดส่วนพริกวงเล็บพริกไทยขาวนะครับพริกไทยเออไม่ใช่พริกไทยร่อนนะไม่ใช่พริกไทยอ่อนขอโทษทีครับ พิธีปรุงยานำเครื่องยาทั้งหมดมาบดรวมกัน เป็นผงแล้วนำไปละลายน้ำด้วยน้ำผึ้งลวงใช้ดื่มนะครับ อันนี้คือตำรายาขององค์สมเด็จพระนารายณ์นะครับมหาราชกรุงศรีอยุธยานะครับนี่เป็นยาสมัยโบราณเนาะแต่ว่า คือยาเนี่ยมันคือค่อนข้างจะหายากนะครับก็ ก็อันนี้ผมคือเป็นตำราโบราณถ้าเกิดใคร เกิดเป็นโรคแล้วไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันไม่หายก็ลองมาใช้แผนโบราณดูนะครับอันนี้คือเป็นยาสมุนไพรแต่ก็ถ้าจะไปหายาประเภทนี้ต้องไปหาที่ ที่เขามีร้านหมอยาที่เขาขายยาสมุนไพรครับน่าจะมีนะครับเดี๋ยวเราไปให้เราไปหาโอ้โหใส่หายากมากเลยนะครับตำราเยอะมากเลยเนาะอันนี้ก็คือตำรายารักษาโรคหืดริดสีดวงมองข้อและโรคหลอดลมโป่งพองนะครับก็สมัยโบราณก็ไม่มีทางเลือกก็ต้องไปหาแบบนี้แต่สมัยนี้ก็ลองไปหาถ้าเป็นไปได้ก็ลองไปหาพบแพทย์ดูก่อนนะครับถ้าพบแพทย์แล้วไม่หายก็ลองมาใช้ ยาเกี่ยวกับสมุนไพรดูนะครับพอเลาะทรงเบิงก็ช่องพอเลาะทรงเบิงก็ขอบคุณเพื่อนที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมช่องนะครับ ก็สวัสดีครับผมขอบคุณครับ